คุณอาริมาคนแถวต่อไปนะครับ แถวต่อไปคุณรับครับคุณรับ โอเคใครไม่มีชื่อบ้างครับ น้องกับคุณป้ามาทางนี้เลยครับ โชคครับคุณบุญโชคนากร คุณสิริรักษ์ครับ คุณสิรินภาแทนนะครับโอเคครับ
นะพี่น้อง <laughs> ทุกคน สืบเนื่องจาก ได้เห็น นะความเดือดร้อน ก็เรียกว่า นะกักตัวเพื่อสังเกตดูอาการ ฉันมีความ ตรงกับเดือน แต่เป็นวันจะหยุด500 บาทนี่จะมอบให้โยม นะที่กักตัวทีนี้ อาม่าก็ได้ไปตกลงนะกับร้านค้า นะตกลงกับร้านค้า นะฉันจะมอบคูปองปันสุขเฉลิมพระเกียรติเนี่ยให้โยม ทีนี้โยมจะเอาคูปองปันสุขเนี่ย เพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวง ทีนี้ไปหมด นะของที่จำเป็นจะต้องจ่ายส่วนทิศก็ได้ตกลง ที่จะรวมกิจกรรมจะไปเยอะ นะท่านก็ โดย ต่างร่างไปแก้บนติดอีกที่หนึ่ง นะกับปราศจากโรคระบาด
ควบคุมสูงสุดนะครับ หลายคนก็ให้ความร่วมมือ
ขอเจริญพรสืบเนื่องจากพี่น้องที่มาเข้าศูนย์กักตัวเพื่อดูอาการเนี่ย14 วันเนี่ยถือว่าเขาต้องหยุดงาน นะไม่ได้ทำงาน แน่นอนว่าการขาดรายได้ของครอบครัวเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ มาประจวบกับ เดือนนี้เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคมตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรา มาเลยเกิดความคิดว่า เราน่าจะมีกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในหลวง ก็ได้แนวคิดว่าถ้าเราจะ มอบ นะเป็นข้าวสารอาหารแห้ง ที่มอบกันทั่วไปเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะ ไม่ตรงกับความประสงค์ของผู้ที่จะ ต้องการนะเพราะนั้นการมอบคูปองให้เขาไปเลือกซื้อสิ่งของที่มีความจำเป็น ในจำนวน 500 บาทเนี่ยมันอาจจะทำให้เขามีความสะดวกในการต้องการของที่จะใช้ หลังจากที่ได้กักตัว 14 วัน นะก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเป็นคูปอง เฉลิมพระเกียรติในหลวง แล้วก็ถือโอกาสมอบให้ในวันส่งกลับบ้านในวันนี้ เชื่อว่า วงเงิน 500 บาทอาจจะมีความ สำคัญมีความจำเป็นในการที่จะช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ให้กับ ทุกคนนะที่ ได้ผ่านการกักตัวมา 14 วันนี้ ทั้งเด็กและก็ผู้ใหญ่
ครับ
ว่าปลอดภัยแบบไร้โควิด
นะครับของท่านนายกครับ จะเป็นข้าวสารกับสบู่นะครับ คุณณรงค์ครับโภชนาหารครับ
ร้านใจประสิทธิ์นะ 500 บาท
ร้านไทยประสิทธิ์
ลำดับที่3ครับเด็กชายปวีณโภชนาหาร
เด็กชายดูรอน้อยกักตัว
ครับ คุณ โรจนศักดิ์ครับโรจนศักดิ์โภชนาหารครับ ชื่ออะไรครับ โรจนศักดิ์โภชนาหารครับ
เด็กน้อย
ต่อไปครับ คุณโรจนศักดิ์นะครับ โภชนาหารครับ
ต้องคนจากกำลังพันบาทที่ร้านชัยประสิทธิ์ปักเก้า
แฟนอยู่ไหนครับแฟน อ๋อไม่มีใช่ไหม นี่เข้ามาแล้วครับ ลำดับต่อไปครับคุณอดิศักดิ์รุ่งธานีครับ ลำดับ เพื่อเฝ้าระวังสังเกตอาการนะครับของตำบลนิคมพัฒนาอำเภอมะนังจังหวัด <laughs>